นี้เลย
รู้สึกก็ ดีใจค่ะ เพราะว่า กระบวนการยุติธรรมก็ยุติธรรมแบบ สมชื่อค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ้มได้เต็มที่
ดิฉันก็ยิ้มเต็มที่มาตลอดอยู่แล้วนะคะ
กังวลไหมคะที่ทางแม่แตงโมอาจจะยื่นอุทธรณ์นะคะ
ใช่ ไม่ค่ะ ก็เราก็ทำหน้าที่ของเราไป ถ้าเกิดท่านยื่นเราก็สู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในวันนี้ได้มีการพูดคุยอะไรกันบ้างไหมครับกับทางคุณแม่ครับ
อ๋อ ก็มีบอกว่าคิดถึงแล้วก็กอดกันค่ะ
คุณแม่ได้พูดอะไรด้วยไหมคะ
พูดค่ะ คุณแม่เดินมาพูดจะจำไม่ได้คุณแม่พูดอะไรเนอะพี่ตุ๋ย
จำไม่ได้เหมือนกันมัวแต่ตื่นเต้นผลคำพิพากษา
<laughs> จำไม่ ใช่ ค่ะ
คุยกันยาวไหมคะหรือว่าแบบทักทาย
อืมไม่ยาวค่ะ
อืม มีอะไรตอนนี้ที่แบบอยากบอกกับใครก็ได้หรือว่าอยากจะพูดอะไรบ้างคะเชิญค่ะ
อ๋อมีค่ะ ก็ ตอนนี้ก็รอชม รอติดตามคอนเทนต์ของบ้านพระอาทิตย์อยู่นะคะ ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนต่อ เพราะว่าวันนี้ที่ศาลยกฟ้องอะค่ะ ศาลท่านก็ชี้แจงถึงเหตุผล ว่าอะไรคือสาเหตุทำไมถึงยกฟ้อง ละเอียดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่า ศาลยกฟ้อง เพราะว่าเป็นคดีประมาทไม่ใช่คดีฆาตกรรม คุณลุงอัดอย่าเข้าใจผิดนะคะ มาศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อน ที่จะพูดทำให้ประชาชนหลงเชื่อไปในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ใช่ค่ะ3 ปีที่ผ่านมาน่าจะพูดพอแล้วนะคุณลุง ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้หรือเมื่อวานนี้ทางคุณปานเทพเองก็บอกว่าต่อให้วันนี้ผลออกมาเป็นยังไงแต่ว่าทางนั้นเขายังเดินหน้ากันต่อเนี่ยค่ะ
เดินต่อไปไหนอะคะ ก็ที่ผ่านมาก็เห็นเดินเราได้อะไรไหมอะคะ พูดเก่งทำให้เก่งให้ได้อย่างพูดก็ดีค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรพวกเราไม่ได้เลยนี่คะนะคะ ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับคนไทยทั้งประเทศบ้างไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ บอกมา3 ปีแล้วค่ะ
ถามทางทนายหน่อยค่ะว่าวันนี้โดน
วันนี้เหมือนเป็นการปลดล็อกในใจเราด้วยไหมคะ
ปลดล็อกในใจ
เหมือนแบบที่ผ่านมาเราก็รอคอยคำตัดสินของศาลมา
ก็นิดนึงค่ะไม่ใช่
อืม
point หลัก ค่ะ ที่ point หลักๆเลยก็คือรอติดตามคอนเทนต์ว่าเขาจะไปทางไหนต่อบ้านพระอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือมีปัญหากับซันมาประมาณ
อืม
4-5 เดือนแล้วเนอะพี่ตุ๋ย บอกตรงๆว่ารำคาญค่ะ
อืม
ใช่จะบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยมันก็โกหกอะเนาะคือมีคนออกมากล่าวหาเราพูดเท็จเกี่ยวกับเรา
ค่ะ
ไม่มีใครชอบหรอกค่ะ
อืม
ใช่ แต่ก็ อย่างว่าแหละเขาเป็นสื่อมวลชนมีทักษะด้านการพูดไม่แปลก แต่ทำให้ได้บ้างก็ดีอะค่ะ
หมายถึงว่าจะฟ้องกลับหรือว่าทำอะไรกับใครเพิ่มไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ มาศาลจบได้ก็เนาะพี่ตุ๋ยเนาะเหนื่อย
ต้องดูก่อนครับว่าจบไหมยุติไหมความเสียหายเกิดขึ้นต่อเนื่องไหมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสิทธิ์มันมีอยู่
เห็นทางคุณแม่บอกว่าจะเผาอุทธรณ์
ครับ
แล้วแต่เลยค่ะ ถ้าคุณแม่เห็นสมควรก็ แล้วแต่ท่านค่ะ
ค่ะพอจะจำได้หรือยังคะว่าตอนนี้คุณแม่สื่อสารอะไรมาบ้างอะเมื่อกี้เผื่อนึกออก
แต่
จำไม่ได้เลยก็แค่กอดกันแล้วบอกคิดถึงแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ได้มีอะไร
ใครบอกคิดถึงคุณแม่
ท่านบอกค่ะ
แต่คอนเทนต์ของบ้านพระอาทิตย์ที่ผ่านมาในช่วง 4-5 เดือนนี้ยังไม่มีแผนที่จะฟ้องกลับใช่ไหมคะ
อืม ไม่อยากจะยุ่งอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ ทำอะไรพวกเราไม่ได้อะเนาะเขาอยากจะพูดอะไรให้เขาพูดเลยพูดเก่งอะไรเก่งก็พูดต่อไปค่ะ อย่าทำอะไรเลยค่ะไม่เกิดประโยชน์
แล้วถ้าเขาไม่หยุดนะคะ
ก็พูดต่อไปค่ะเรื่องของเขา
ก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่หยุดความเสียหายเกิดก็เดี๋ยวมาพิจารณาดูนะครับ
ส่วนทนายในรายละเอียดส่วนหนึ่งของ ตุลาการเนี่ยระบุว่า มันไม่มีพยานหลักฐานที่เห็นเหตุการณ์บนเรือเลยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกคลายใจหรือว่าคลายกังวลในการต่อสู้ชั้นอุทธรณ์ไหม
ต้องใช้คำนี้ครับที่ศาลท่านวินิจฉัยเนี่ยก็คือว่าไม่มีประจักษ์พยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับแต่ท่านวินิจฉัยจากพยานแวดล้อมที่น่าเชื่อถือนะครับน่าจะเป็นกรณีนั้นครับ
แสดงว่าในการชั้นอุทธรณ์เนี่ยก็ไม่ได้หนักใจ
ก็ไม่ได้หนักใจเพราะว่าเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าในส่วนของหลักฐานที่ว่าจะมีใหม่หรือไม่อย่างไรเนี่ย น่าจะ
เชื่อว่าไม่น่ามีใหม่ครับเพราะว่าท่านวินิจฉัยไว้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับคำพิพากษาละเอียดมากท่านใช้เวลาอ่านเนี่ย2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ละเอียดมากพูดง่ายๆว่าปิดทุกประเด็นที่เป็นข้อสงสัยต้องบอกแบบนี้เลยครับครับ
ก็ถือว่าเป็นวรรคทองเลยที่ ในการที่ชี้ให้เห็นเลยว่าคุณไม่มีประจักษ์พยานในเหตุการณ์บนเรือ
มาจะพูดว่าคำนั้นว่าไม่มีคืออย่างนี้ฮะประจักษ์พยานคือคนทั้งไม่มีประจักษ์พยานบุคคลอื่นแต่เป็นคนบนเรือทั้ง6คนฉะนั้นท่านก็จะวินิจฉัยจากพยานแวดล้อมอื่นที่น่าเชื่อถือนะครับฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจากกองพิสูจน์หลักฐานจากที่ตำรวจเขาเก็บทั้งหมดเนี่ยใช่ทั้งหมดเลยครับที่ท่านหยิบมาวินิจฉัย
แสดงว่าแนวทางการต่อสู้ในเรื่องของการที่เราไม่ได้ขับเรือแต่พี่เป็นเพียงผู้โดยสารนะไม่ได้เป็นเหตุประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ถูกต้องครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วท่านวินิจฉัยละเอียดมากๆเลยครับ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งค่ะ
นะครับทั้งเรื่องของเหตุการณ์ในการพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน LINE GPS รูปถ่ายการลบภาพ อะไรต่างๆเนี่ยละเอียดมากครับละเอียดมาก ผมเชื่อว่าปิดในทุกประเด็นที่มีคนตั้งคำถามครับ
ค่ะโดยเฉพาะลูกอัจฉริยะอะนะคะที่ล่าสุดออกมาบอกว่าศาลยกฟ้องอยู่แล้วเพราะว่า น่าจะเป็น
เพราะว่าเราเท็จ
ใช่เพราะว่าเหมือนกับสำนวนเนี้ยมันเท็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลุงมาศาลก่อนเนาะที่บอกจะเอาอะไรมาเปิดที่ศาลเนี่ยไม่เคยเจอเลยลุงลองมาแล้วทีเนี้ยลุงก็มาดูรายละเอียดว่า สาเหตุเหตุผลที่ศาลยกฟ้องอ่ะเพราะอะไรอย่าเพิ่งนำเสนอทำให้ประชาชนหลงเชื่อไปในทางที่ผิดค่ะ นะคะ เอาแก๊งกวนมาด้วยก็ได้ค่ะคุณหมอค่ะ นายเอกราชอะค่ะด้วยก็ดีค่ะนะคะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่า GPS ที่ไปร่ำเรียนมาเนี่ยสำนักไหนกันแน่สรุปนะคะ
แต่เดี๋ยวถ้าคำพิพากษาออกมาอย่างละเอียดเนี่ยนะครับถ้าเปิดออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคำถามที่สังคมตั้งข้อสงสัยหรือแม้กระทั่ง มีการตั้งข้อสงสัยจากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะครับ
โดยเฉพาะสื่อมวลชนด้วยค่ะคนนี้เลยค่ะ
จะตอบ ข้อสงสัยได้ทั้งหมดนะครับท่านวินิจฉัยละเอียดจริงๆครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ตุ๋ยเราในกร
<laughs>